สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าวิ่งงานอะไรครับป๋าเนี่ย
มันเป็น อะไรรถยนต์ครับผม
เป็นอะไรรถยนต์นะครับ
ครับ
เป็นรถอะไรครับป๋าเป็นรถ
รถอีซู ออนิว 1.9 ครับ
อ๋อดีสุดี 1.9 ตอนเดียวแล้วครับเพื่อน
ตอนเดียว
ข้างหน้าเป็นล้อเดิมข้างหลังเป็นล้อเพลาลอยนะครับล้อกระทะผ่าเพลาเดิมไม่ได้เสริมแหนบนะครับ
ไม่ได้เสริมครับเดิมๆเลยครับ
ขอสัมภาษณ์เรื่องงานหน่อยนะครับป๋า ก็งานวิ่งเกี่ยวกับอะไรครับวิ่งบริษัทหรือว่าวิ่งทั่วไปครับ
วิ่งทั่วไปอะครับ
อ๋อเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วแต่ว่าจะจับโดนอะไร
เรื่อยๆครับผม
ก็ได้เป็นไงบ้างครับป๋า
ก็ช่วงนี้ช่วงโควิดก็พออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้นะครับ
ครับ
ก็พอได้อยู่นะโควิด
ครับพอได้อยู่
ถือว่าเลี้ยงตัวมันได้อยู่
ครับ
รถหมดงวดยังครับป๋า
ยังครับเพิ่งได้3 ปี
อ๋อ
เหลือ3 ปี
อ๋อมาครึ่งทางแล้ว
ถึงทางแล้ว
สู้ๆนะครับป๋า
ครับผม
ก็ เป็นรถตู้ทึบ ดีแม็ก 1.9 ตอนเดียวนะครับ ตู้ทึบสูง 2.0 2.10 เมตรนะครับ ก็ได้ก็พอเลี้ยงดูครอบครัวได้นะครับ งานเยอะไหมครับ
พักนี้ก็มีเรื่อยๆครับแต่ได้วิ่งทุกวันอยู่
ก็พอได้วิ่ง
ใกล้ไกลมั่งก็สลับกันไปอะครับ
อ๋อครับ ก็ป๋าเข้ามาสู่อาชีพนี้ได้ยังไงครับป๋า
มีคนแนะนำมาครับผมมีคนฝากงานให้
อ๋อก็
ครับ มีเพื่อนฝากงานให้
วันนี้จะไปส่งที่ไหนครับป๋า
ส่งอยุธยาครับ
โอ้จากระยองไปอยุธยานี่
จากอีเทิร์นอยุธยา
200 กว่ากิโล
3 ชั่วโมง
<laughs> ล้านะครับไปกลับไกล
ครับ
ก็ต้องสู้ไปนะครับ นี่ยางเป็นยางบรรทุก XCD เลยนะครับเพื่อน
ไหนนะครับ
ๆยางเป็นของซื้อมือใหม่มือสองมาครับป๋า
ไอ้ฝั่งนี้มือใหม่ป้ายหนึ่งฝั่งนู้นมือสอง
อ๋
ยางเปอร์เซ็นต์
อยางเปอร์เซ็นต์อันหนึ่งคือยางแกะกล่องเลยอันหนึ่งคือยางเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับ
เส้นเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นใส่มา4,000
4,000 ขอบเท่าไหร่ครับขอบ15 ครับป๋า
แล้วยางแตกด้วยตอนนั้น ขอบ14ครับ
อ๋อขอบ14ก็แหนบก็เป็นเดิมๆนะครับป๋า
แหนบเดิมครับ
นี่ครับแหนบเดิมๆครับ
เดิมหมดเปลี่ยนแต่ล้ออย่างเดียว แค่นี้ก็บรรทุก2 ตันนะสบาย
ก็ วันนี้ตอนนี้4 โมงจะไปถึงโน่นก็ประมาณสัก
บ่ายครับ
บ่าย 2 บ่าย 3
บ่ายโมงบ่ายสองประมาณนั้นนะ
ขากลับมาก็ทุ่มพอดี
ครับโอ้ยกลับมารองานกลับอีกครับ
โอ้
น่าจะ 4 ทุ่ม
มีงานไปกลับด้วย
ครับผมมีรางานวันนี้มีรับกลับด้วยครับ
โอ้ ก็ดีนะครับนี่ได้งานกลับด้วย
ครับ
โอเคครับป๋า
ได้เพิ่มไปอีกหน่อยนึง
เป็นคนที่ระยองเหรอครับ หรือว่าคนที่ไหนครับ
เปล่าครับผมคนกาฬสินธุ์ครับ
โอ้กาฬสินธุ์แต่มาวิ่งรถอยู่ระยองนะครับ
มาอยู่ที่ระยอง ครับผม
ยอดครับ ก็ขอขอบคุณป๋ามากนะครับ ที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้
ครับผม
ก็ฝากมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆไหมครับ แฟนรถร่วมชาวรถร่วมเพื่อนๆชาวรถร่วมครับ
แม่จะฝากยังไงเดีย ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่จะมาวิ่งขนส่งหรือเคอรี่อะไรประมาณนี้ครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับสู้ๆครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับป๋า
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ